สวัสดีครับพวกเราออฟฟิศชายแท้ React เอ็ม วี
วันนี้นะคะเราจะมาดู เอ็ม วี เพลงชอบก็บอกนะคะ ซึ่งก็เป็นน้องๆวง LYKN ที่ตอนนี้แบบมีกระแสมากๆเลย
อืม
อันนี้เป็นเพลงใหม่ของน้องเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
นี่เพิ่งลงมา ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วเอง
วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน
วันพุธครับ
วันพุธเออ
วันพุธสีอะไร
สีเขียว
เขียวครับ
เออไปไปต่อ
เอออ่ะ
ว่า
โคตรจะ ซี จี ปะ
ใช่เลย
ห้าครับ
เป็น
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้ So put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up, Put your put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up แค่เราได้มองได้กันก็รู้ว่าเธอนั้นคิดอะไร แค่คิดดังๆฉันฟังไม่ออก เก็บไว้ทำไรทำไมไม่บอก แล้วเธอจะมัวปิดบังเอาไว้จะทำมาแกล้งทำไม ยิ่งฝืนเอาไว้หัวใจยิ่งจุก อย่ามัวเก็บไว้มันไม่สนุก
เธอก็แค่พูดมาเลยแค่ลองดีเพราะฉันนั้นรับประกันว่าขอดี
Love in your heart มันเข้าในใจ ไม่ปลดไม่ปล่อยระวังไม่ไหว
เพราะว่าสายตาบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน อย่าฝืนมันเลยถ้าได้แค่พูดออกมา ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่แต่เรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
So put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up, Put your put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up
ผมยาว
ปล่อยเธอผ่านไปคงน่าเสียดาย yeah
ถ้าต้องการคน take care ฉันขอเป็นรายแรก
ฉันก็รอจะหยอดแต่ที่เธอเมื่อไรจะบอก
ไม่ต้องกลัวจะตอบผิดในนั้นไม่ใช่ข้อสอบรู้ในใจเธอก็กินกับฉันแค่อยากให้เขามาใกล้เดาว่าจะไม่ปฏิเสธก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเปิดทางให้ เธอนั้นไม่ต้องไปลังเลคิดว่าฉันนั้นจะทำให้เธอ hurt ที่เธอต้องทำคือจะ say the word ไม่มีอะไร except for love yeah
เพราะว่าสายตาบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกัน อย่าฝืนมันเลยถ้าเธอคิดก็พูดออกมา
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไงจะให้ไม่ให้ ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่แต่เรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
So put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up, Put your put your hands up, put your hands up If you feel like me, put your hands up
แล้วก็เป่าผม
เนี่ยมัดเลย
มัดไว้ข้างหลัง
แขนสวยมากเลยค่ะ หญิงเลยอะ
หุ่นด้วย
เออ
เฮ้ยอันนี้เหมือน
เฮ้ย
ทำไมผมยาวนะ
Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up. Put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up. ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่ จะเข้าไปจีบแล้วนะจะว่ายังไง
ใช่มันจะพูดอยู่
ชอบเธอก็บอกว่าชอบ ใช่เธอก็บอกว่าใช่จะเรียกเธอว่าที่รักเธอว่าไงจะเรียกได้ไม่ได้
ทำไมอะ แล้วปกติต้องไม่เหรอ
So put your hands up,
อย่าเพิ่งให้ มันจบก่อน
put your hands up.
เชื่อ กู
If you feel like me, put your hands up. Put your put your hands up, put your hands up. If you feel like me, put your hands up.
อ๋อเขาก็ไม่ได้ผมยาวขนาดนั้น
ใช่ครับน่าจะเป็นบัลเลตเนี่ยครับ
สวยอะ
แต่อันนี้ อันนี้เป็นวิก
อืม
เป็นเหมือนแบบหญิงเดียวในกลุ่ม
ใช่ไหมมี feel อย่างนั้นเลย
เสียงก็เสียงก็เสียงก็โทนนั้นเลยนะ
จบแล้ว เขาเขาได้สองเสียงด้วยครับ
อ๋อ
บางทีแบบร้องเสียงครั้งแรกที่ผมฟังอ่ะ
อ๋อฮะ
คือผมตีเป็น เอ่อกลุ่มเนี้ยเป็นห้าบวกหนึ่งคือจะเป็นคนนั้นแหละที่จะร้องเป็นสองเสียงจนงงทุกครั้ง
ใช่ใช่
อ๋อว่าจะเป็นเสียงไหนกันแน่
ใช่เขาร้องได้ทั้งเสียงแบบคีย์ผู้หญิงแล้วก็เสียงผู้ชาย
อืม
อืม
อ่ะพี่กิฟเป็นไงบ้างครับกับ เอ็ม วี นี้
ตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเต้นไหม
T-pop gen นี้
อ่า
เจนใหม่
อันนี้คือใหม่เอี่ยมเลยเหรอคะ
เอี่ยม
ใช่ครับ
ใช่
เลยฮะเอี่ยมเลยแกะกล่องเข้าใจ
แกะกล่องเลยครับ
เอ็ม วี แล้วชอบก็บอกว่าชอบแล้วก็เป็น feel แบบสืบสวนปะ
อืม
อืม
เออ
เป็นแนวเรื่องราวแบบสืบสวน
ก็คือสืบสวนใจเธออย่างเงี้ยเหรอ
เออว่าชอบก็บอกว่าชอบสิวะอะไรเงี้ย
เออมา
เออ
สืบสวนประมาณ
อย่าให้กูได้สืบขนาดนี้
อ๋อ
เออใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ความหมายเอ็ม วี
อ่ะแล้วในตอนที่เขาแรปเร็วๆอ่ะเขาพูดว่าอะไร
ใช่ ไม่ไม่รู้
ไม่เลยฟัง
เราเดี๋ยวเราลองสืบไหมเราลอง
ไม่ทัน
อืม
สืบ
เออ
อืม
เราก็สืบอีกทีหนึ่ง
ก็โอเค ชอบค่ะชอบชอบน้องที่ผมยาวมากเลย
อืม
ชื่ออะไรอะจ๊ะ
อ่าใช่ ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ครับ
โอเคอะ
จำจะเออน้องเลโก้
เลโก
เลโก้
ใช่ไหม
้
อ๋อเลโก้
เออน้องเลโก้
โอเค เลโก้
เลโก้
แต่สไตล์น้องก็ชัดดีนะ
คือแบบ สวยเป็นคนสวย
ใช่ดูเป็นคนสวยขา
ชอบมาก แต่งหน้าสไตล์โตอินใส่ใส่ฝอ
อืม
อืม
เห็นไหม
ชอบชอบการเต้น
พูดพูดไปแล้วชอบชอบชอบลายเต้นเขาใช่
ชอบชอบการเต้นเออลายเต้นเขาเขา
แข็งแรงอ่ะแบบปึ๊กปักปึ๊กปัก
ใช่ของของเขาแข็งแรงของกูแข็งเลย
อืมใช่คือแข็งเลย
อ๋อหมายถึงถ้าข้างมันแข็ง
ไม่หมายถึงว่าแบบดูของเราของเราแข็งเลย
ใช่ ผมผม ผม
ของมันคนเดียว
เออ
ของ
อ๋อโอเคค่ะ
คือแบบเก้งก้างอะไรเงี้ย
เหมือนกายภาพบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่สนิทกับร่างกายใช่ถ้าเป็นพวกผมนะ
เออ โอเค
อืม
เออของเขาดูแบบสนิทกับร่างกายดีใช่ดูแข็งแรงใช่
แข็งแรงเลย
อืม
เออโอเค
อืมประมาณนั้น
หมอด่ะ เอ็ม วีนี้เป็นไง
โอเค
ชอบก็บอกว่าชอบไง
ดี
ใช่ก็บอกว่าใช่
ใช่
เออ
ใช่สืบอะอย่าสืบเยอะถ้าสืบเยอะเดี๋ยวเราจะไม่ใช่คนที่คุย
ใช่
เราจะเป็นเราเป็นคนนอก
เออเราจะเป็นคนนอกละ
ใช่ถ้าชอบก็บอกไปเลยอะไรอย่างนี้
เออถ้าสืบเยอะเอากูไม่ใช่นี่หว่า คุยตั้งนานแล้วกูไม่ใช่นี่หว่า
กูเป็นคนนอก
เออกูเป็นคนนอกโถ่เอ้ยคุยตั้งนาน
อันนี้คือมีประสบการณ์เหรอ
ครับ
เปล่า
โยนทางไหนดี
โอเคครับ
มีประสบการณ์เหรอฮะ
มีมีเหมือนกันครับ
คุยไปคุยมา อ้าวแทนที่จะสนิทสุดท้าย
เป็นคนนอก
เป็นคนนอก แต่ผมไม่เคยดิ
เอ้ย
โอเคโอเค
โอเคครับ เจอกัน เอ็ม วี หน้าครับผม
บ๊ายบาย